I'll never back down. I get up, up, up when I'm bleeding, barely breathing. I'll never back down.
วิเสียงน่ารักจังอ่ะ
แน่นอน
มากูพร้อมแล้ว
เฮ้ย
ไป
พร้อมไหมพร้อมเลยเอ้ย Early Access เหรอ ยังไม่ใช่เกมเต็มอีกเหรอ
เออ เกมมันเพิ่งมาวันที่12วะเอ้ยวันที่สอง
2 เดือน 2 ปี 2022เหรอ
สอง สองเดือนเนี้ย
เดือนนี้คือเดือนที่สี่
เยาวันโอ
เดือนที่สาม
3 กุมภา
สาม
360 องศา เป็นเกมในถ้ำเหรอ
อืมถ้ำหมอ
เกมถ้ามอง
มันก็ต้องมีแบบเอ็กโคหน่อย
เออ
ไอ้เหี้ย คอนเทนต์สัตว์
นะ คอนเทนต์โคตรรออยู่นะ
เออกูรู้ <laughs> อยู่ในถ้ำก็ต้องเป็น
<laughs>
miner ป่ะวะ
ไม่เป็นหมูป่าดิวะ
เฮ้ยเชี่ย กูจะเป็นนักตกปลามืออาชีพ
อยู่ริมตลิ่งเหรอ
งั้นเดี๋ยวกูขุดทองเองนะ
เฮ้ยมันเป็น miner เหมือนกูไม่ได้
ทำไมอ่ะ จะไม่จะเป็น miner ไม่ได้อ่ะ
มึงต้องเป็น miner
miner miner ไม่ได้เลย
นี่ เดี๋ยวกูสวดมัน
ไหนวะนี่นี่
ชื่อกูโคตรเท่ skip intro แบบเอาไปเอาไปอันนี้คือโค้ดนะครับกดจอยเกมแล้วก็ใส่โค้ดนี้นะครับเด็กๆ
เทโคตร มาพร้อม แล้วกูต้องเลือกอะไร standard หรือ hardcore เนี่ย
standard
Standard ไอ้เหี้ยอย่า hardcore
อย่าไม่ไหวไม่ไหว
ทำไมอ่ะ
ตอนนั้นกูขุดบล็อกเล่นกันกูเจอบอสไอ้ยกูเจอมอนธรรมดาทีเดียวร่วงเลยเลือด100กว่า
โอ้ อ๋อเอ้ามันเลือกไม่เหมือนกันได้ด้วยเหรอไอ้ความยากเนี่ย
ได้มั้งไม่รู้อ่ะ
ได้
โอ้โห
สวัสดี
โอ้แล้ว การแต่งตัวชิบหายแล้ว
สวัสดี นายชื่ออะไรอะ
เราชื่อ N เล็ก K ใหญ่อะเรา K ใหญ่มากอะ
หมายถึง
นายเอ็นเล็กเคใหญ่นายจะทำอะไรเป็นอย่างแรกอะ
ฉันเหรอฉันจะไปตกปลายังไงล่ะ
กูยังไม่เกิด
ฉันตัวเปล่า
อย่างมึงแล้วกันตอนนี้ 6.7
เลย รอแป๊บนึงนะขอเวลาชั่วโมงหนึ่ง อ่า
เออไม่เป็นไรกู น่าจะหิวตายก็ได้ไอ้เหี้ย
แล้วไอ้ background นี่คืออาชีพใช่ป่ะ
background คืออาชีพใช่
เลือกอะไรกันไปละ
กูเลือก miner
Miner miner ทำอะไรได้
miner มัน จะ
I really want to knowledge about this about breaking down wall effectively อู้
ให้ ไม่มึงดูแค่ไอ้ข้างล่างอะที่มันจะมีของ อะ
skill mining บวก3 copper pickaxe แล้วก็3 food แล้วกิมอ่ะเรียกอะไรไป
อากิมฟิชเชอร์
ฟิชเชอร์
Fisherman friend อะไรเงี้ย
ใช่
What?
ปากหอมกันเลย
เพื่อนรักนักตกปลาอะไรวะเนี่ย
แล้ว nomad คืออะไรวะ
<laughs>
nomad คือไม่มีอะไรเลย
nomad คือไม่มีเหี้ยอะไรเลยอะเป็นคนแบบ
มีด้วยเหรอวะ
ยากไร้
<laughs> กูเล่นดีไหมเนี่ย explore นักสำรวจ running skill small เฮ้ยมีตะเกียงด้วย อ๋อมีของติดตัวด้วยเหรอ
ไอ้กิมมันจะ ไอ้กิมมันจะควบสองอย่างเป็นเออมันจะมีของติดตัวมาให้ด้วยถ้ามึงเป็นอาชีพอะไร
อ่ะแล้วกิมจะควบอะไรนะ
กิม
ควบม้า
กิมมันจะควบเชฟเฮ้ย
เชดอะไร
มันจะควบเชฟกับไอ้เนี่ย
อ๋อเชฟเอ้ยก็ดีดิ
เชฟกับ fisherman
งั้นกูเป็นไอ้นี่แล้วกัน fighter
เอ
เป็นนักสู้
เออ
อ
เนี่ยสิ่งที่เราต้องการเลย
ตั้ง ตั้งชื่อตั้งไทยได้ด้วยเฮ้ยได้ด้วย
ได้ได้ได้
คิดเองเดี๋ยวไป
เกมดีมีภาษาไทยไปถือตายละเกม
จริง เกมดีโคตร เออ <laughs> มี message เจอเลย
ไอ้ข้าวเราเล่นกันมากี่ชั่วโมงแล้ววะแบบ
ในสถานที่ที่ไกลออกไปสักที่หนึ่ง
รู้แค่ว่า refund ไม่ได้แล้วอะ
skip ได้ไหมเนี่ย
โอเค spacebar ค้าง
ขอดูในเรื่องกัน
ใช่มันดูไม่ได้อะว่าเล่นไปแล้วเท่าไหร่
มีกลุ่มนักสำรวจ ที่มาสำรวจถ้ำแห่งหนึ่งพบว่ามี หมูป่าติดอยู่ในถ้ำ
เอ้ย นิดเอง
มาแล้วเอ้ยอะไรใครมันหมุนหมุนใครมันหมุนหมุนวะ
มึงอ่านออกได้ไงวะ ลุ้น
มึงลองหมุนเมาส์ไปรอบๆตัวดิ
ไม่กูยังไม่เกิดเลย
ตอนแรกมันไม่ได้สว่างขนาดนี้นะ
เอามึงยังไม่เกิดอ่ะ
เหี้ย
เฮ้ยพวกมึงเป็นใครเนี่ย
เฮ้ยไปหันมามองด้วยไปหันมามองด้วยเอ๊ะพวกมึงเป็นใครอ่ะ
พวกมึง แล้วอี
สวัสดี
นี่มันเลมกับแรมเลยเฮ้ยไม่ใช่แรม
กูเป็นฝา กูเป็นฝาแฝดกันเนี่ย
อ๋อ
มีแรมมันด้วยเหรอ
เออ ชื่ออะไรกันครับ
เลยขุดไม้ขุด
ชื่อไม่รู้
ไม่รู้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 
ไอ้เหี้ย เฮ้ยแล้วทำอะไรได้
ไม่รู้ไม่รู้
อันนี้ดาบฟันได้ไหมเนี่ย ไม่ได้เลย
ได้ ฟันได้มันจะฟันกันได้ทำเหี้ยเลย
อันนี้คืออะไรอ่ะกลับบ้านเหรอ
ไม่รู้อ่ะเหมือนเราจะต้องเนี่ยวิเชียรมาดูนี่เลย
หาทางกลับบ้าน
เหมือนเราจะต้องหาทางกลับบ้านโดยการเอาพวก
ไหน
artifact มาใส่สามเสาอันนี้
อ๋อ อันนี้คือเป็นบทที่ demo เตรียมมาอันนี้คือ
ไม่แล้วคือ ในนี้กูมี copper
แล้วกูขุดไงอ่ะ
เออมึงไม่มีไม้ดิตอนนึงเดี๋ยวกู
เดี๋ยวข้ามให้ผมข้ามให้
อ๋อคือต้องมีของ
กูโยนไม้ให้
พี่ผมครับใครให้อ่ะ
เอาไม้ไปเอาไม้ไปวิเชียรเอาไม้
คือต อนนี้กูเริ่มสับสนแล้วมึงใค
เอาไม้มา
รกันแน่วะ
เอาไม้มาไอ้ชี้ย
ไม่รู้
ไม่มีกูมีแต่
เอาไม้มา
ไม่รู้
พวก
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
เอาไม้มาให้กู เดี๋ยวนี้
ใจเย็นใจเย็น
ในอันนี้โต๊ะคราฟโต๊ะคราฟเนี่ยมันก็ดูว่าเราต้องใช้อะไรมั่งเฮ้ยมึงคุณทำเหี้ยอะไร
โอเค อ๋อ มันใช้ไงนะคลิกขวา
กด E กด E
อ๋อก็ดีโอ
แต่มึงอย่างแรกที่มึงต้องทำเลยคือ
้
furnace เว้ย
เปิดแนน
ไม่เป็นไรกูทำเองพวกมึงไม่ต้องทำอะไรมึงออกไปขุดกันให้หมดเลย
ขุดทองกันเหรอ
เฮ้ยอย่าว่า
ใช่แล้วมาขุดทองกันเถอะอะไรวะพวกมึงออกไปสำรวจเลยกูจะทำบ้าน
มาวิเชียน
กูสนุกกับ
อ่ะเดี๋ยว
ไปข้างนี้กันดีกว่า
การทำบ้าน
โอ้แล้วเกมนี้แม่งใช้เมาส์ด้วยแป๊บนึงเมาส์หลุด
ไอ้เหี้ยเมาหลุด
<laughs> เมาส์ฮัลโหลกลับมาก่อน เอ๋มาละ
เดี๋ยวพวกมึงจะ
ไปกันเถอะ แล้วมึงเห็นป่ะข้างหน้าที่มันจะมีแบบ
อืม
เฮ้ยเดี๋ยว
ออร่ามันคือแร่เว้ยวิเชียนนะ
กูเพิ่งสังเกต ไอ้ข้าว้
โอ
กูไม่ได้หยิบ fisherman มา
เจ้าแมนเฟน
อ้าวไอสัตว์
กูหยิบ nomad มากูไม่มีของเริ่มต้นเลย
ไอ้นี่อะไรอ่ะ
อันนี้คือ
อ๋อบล็อกดิน
อันนี้คือแร่อันนี้คือกล่องตีกล่องได้แล้วมันจะ drop ของ
ตีเพื่อนไม่ได้เหรอ
ตีทำเหี้ยอะไรล่ะเฮ้ยนี่อะไรเอาไปเชื่อมาดูดิ
ไอ้ห้าว
มึงอยู่ไหนเนี่ย กูเห็นแต่ดวงตา เอว
มองไม่เห็น
มองไม่เห็น ไหนมองอะไร
ข้างล่างข้างล่างไม่มีอะไร
ข้างล่างมีอะไร
เดี๋ยวไปดูดีกว่า ในล่างเนี่ย
เฮ้ย นี่มันไดมอนด์นี่หว่า
เห็นปะ ไอ้มอนเหี้ยอะไรล่ะ
ช่วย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 
เฮ้ยขุดไม่ได้อะ มันก็เอ้ยนี่ไง
เฮ้ย อะไรอะมานาเหรอ
เฮ้ยกล่องกล่องกล่องอุ้ยกล่องกล่องโอ้โหเก็บเก็บไม่มีเหี้ยเอามึงขุดทำไมอะ
ไปแล้วบ๊ายบาย
ไอ้เหี้ยนี่ปล้นไปแล้ว
คืออยากได้แสงไฟมาก
มึงจะมาขุดที่เดียวกันทำไม
ช่วยช่วยคือช่วยเป็นแสงไฟให้กูหน่อยได้ไหม
กดแท็บ กดแท็บดิพี่เชียน
กูไม่มีไม้
แล้วมึงเอาไม้ไปครับ เอามึงเอาไป
ของเต็มแล้วด้วยอ๋อนี่กระเป๋ามันโอ้ยขอบคุณครับ แล้วเอาใส่
อ้าวอันนี้กูไม่มีไม้แทนละ
เดี๋ยวให้แป๊บนึง drop ไงอะ
กดคลิกขวาแยกเป็นชิ้นๆหรือจะคลิกซ้ายทั้งกองเลยก็ได้
อันนี้
เออ
เกมมันน่ารักอย่าง
มึงเอาไปอันนึงเลยนะ
อันเดียวเอง แล้วมันถือได้แค่อย่างเดียวอะของ
คือได้อย่างเดียว
งั้นเอาของที่ stack เก็บไว้นี่ดีกว่า แล้วกล่องเนี้ยใช้ได้ปะ
ไหนอะ
กล่องที่กูขุดไปเมื่อกี้
ได้ได้มันก็คือกล่องเก็บของอะ
เอ๊ะดีเลยจะได้ไม่ต้องครับ เอ๊ะ
มันสวยดีกล่องอะ
จริง
เฮ้ยตรงนั้นมีเรืองแสงเรืองแสงวิบวับวิบวับเข้าไปขุดปั๊บ
ช่วยช่วยช่วย ช่วยเชียร์ช่วยเชียร์
ไม่ยืนถือไฟเลยนะ
ช่วยเชียร์
ไอ้เหี้ย ไอ้นิดเอง
นิดเอง มา วิอะไรอะ
มันคือเห็ด
แล้วไอ้ตัวที่วิ่งวิ่งอยู่นี่คืออะไร
ของกินอะ แมลงอะเนี่ย
แมลงอะไรอะ ข้าว ไอ้ฆาตกร เฮียข้าวเป็นฆาตกรคิมข้าวแม่งใจร้ายทำไมมึงทำร้ายปีเตอร์อย่างเงี้ย
เอา copper ที่เป็น ore มาเผาในเตาเผาไม่ใช่
นี่ เอ้า
แล้วมึงกด E ที่เตาเผาแล้วเอาแร่ใส่เข้าไปแร่ที่เป็น ore
ออะไรอส่วนมีอันเดียว
เอ้า
ก็ใส่ไป
ไปละ งั้นเราไปขุดกันต่อดีกว่า
นั่นแล้วมันก็จะเป็น แร่หนึ่งต่อหนึ่งเลย
ก็คือจุดจบเกมนี้คือกูต้องปราบบอส3ตัว
อาจจะตอนนี้นะกูยังไม่รู้เหมือนกัน
ตอนนี้น่าจะใช่แต่ว่ามันมีนี่ด้วยอ่ะ
ที่
เหมือนมันมีประตูวาร์ปไปที่ไหนด้วยสักที่หนึ่งอ่ะ
ประตูวาร์ปไปที่ไหนก็ได้ ปล่อยกูไปกูไม่อยากอยู่ที่นี่ละงั้นเดี๋ยวกูออกไปสำรวจก่อนแล้วกันนะทุกคน
เฮ้ยกวางเองทิ้งมาทิ้งมาทิ้งมาเดี๋ยวกู
ได้
ลบ เอสมาไอ้
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ไปเจอมานี่กัน
มีอะไร
โอ้ยกูหิว
แล้วหลอดหิวคืออะไรสีส้มนี่เหรอ
ตอนเราหิวข้างล่างเร็วกิมรีบทำกูจะตาย
มาแล้วมาแล้ว อะไร
กู
มีอะไร
เอาอันนี้เอา copper กับอันนี้ไป แล้วมึงมาในโต๊ะ craft อะ craft ไอเนี่ย copper pickaxe อะ
กูมีแล้วอ่ะ
อ้าว ทำไมมา
ไม่ให้
ว้ายเหี้ย จะทำดาบมึงเอา copper มา
ไม่แล้วกูก็
มันต้องลากออกอะ
กดไออะเมาส์หลุดอีกแล้ว
<laughs> กูจะได้ไม่ได้ copper เลย
นี่ครับ copper นี่ครับไม้แล้วเราจะเจอไม้อีกไหม
เจอเจอเจอ
เจอไหมอ่ะเจอไหม
จริงเหรอ
เจอไหม
เจอไหม ไม่เจอ
นี่ซุปเห็ดซุปเห็ดแล้วเอาซุปเห็ด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซุปเห็ดซุปเห็ด
โอ้ยหิวเลย หิวอยู่ อะทำไมซุปเห็ดมันกรอบจังวะ
แดกทั้งจานไง
ไอจานนี้ทำมาจากเปลือกแตงโมเหรอ
เออเคี้ยวระวังแบบ
อ๋อ
ฟันไปด้วยกันเลยอ่ะเมื่อกี้
โอ้แถมไฟ
เอาไอ้เหี้ยกูมีขนมปังเอาไหมขนมปัง
ไบเบอร์เอา
ที่มันเขียนว่า Die Hard Breed
หมดเอาหมด ไม่เลือกกินไม่อิ่มท้องอ่ะตึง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  เย้บอกเอาไปแดกซะแล้ว นั้น
เออ
เดี๋ยวกูขุดตรงนี้แล้วกัน
เราควรขุดเป็นทางตรงๆนะแป๊บนึงเดี๋ยว
ขุดอยู่ขุดอยู่ขุดอยู่
ขุดมาตรงนี้ปุ๊บไม่
ขุดบิตคอย
ไปทางขวาดิ
เอานี่ข้างบนไม่ใช่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะอะไรอะ
เดี๋ยวข้างบนเป็นหาอะไร อุ้ยมันน่า
ช่วย
ขุดเอาแร่กัน
สนับสนุนสลุนซันเด ช่วยกันก่อนช่วยกันก่อน
อะไรวะ มันคึกอย่างวะ
มันไม่มีแบบถือสองมือเหรอวะ
มีแต่มันต้องมี lantern ไงอันนี้มันเป็นแค่ torch อะอู้กล่องใหญ่กล่องใหญ่ได้อะไรอะ
ของกู
ขี้งกจังอะ
ข้าว pickaxe กูกลายเป็นสีแดงอ่ะมันย้อมเลือดไปแล้วทำไงดี
เก็บไว้เก็บไว้
ต้องมาซ่อมนี่ไงเดี๋ยวกูจะมา
ซ่อมยังไงนี่
มันต้อง craft salvage and repair station อะต้องเอา copper มา
เดี๋ยวกูทำให้มีไม้ให้กูไหมเอาไม้มา
ทำไมต้องซาเวทด้วย
เอาไม้มาดิเฮียหยอก
เอาวา
ไม่มี
หยอกหยอก
เก้อะ กูมี7 อันน่ะมึงจะเอากูหมดเลยอะ
เออ <laughs> ก็มีเท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นตอนนี้ไม่มีเฮีย
มีเท่าไหร่เอามาให้หมด
นี่ครับวิธีครับคือเอา pickaxe สีแดงทั้งสองอันนะครับ
ครับผม
ย่อยทิ้งแม่งให้หมดเอา scrap ไอ้เหี้ยมาโยน pickaxe มาเดี๋ยวซ่อมให้
อ้าว what
ไม่เป็นไรกูมี
อ่ะพี่แก๊ก
สวยโยนเอาใส่เครื่องมา นี่สอนเอาใส่เครื่องกดค้อนกดปุ๊บปุ๊บโอเคไปเรียบร้อยดึงไปเลย
นี่มัน
เดี๋ยวอันนั้นมัน wooden ไม่ใช่เหรอพี่เชน
อะทำไม
เขาเปลี่ยนไปใช้ copper กันแล้ว
หรอไม่รู้มัน
อ้าว อ้าว มึงใช้
มรดกตกทอดจากกิม
copper กันแล้วเหรอ
เออ
มีมึงคนเดียวนั่นแหละที่ใช้
ไอ้เหี้ยกู เมื่อกี้กูใช้หมัดต่อยเอา copper อยู่เลย
<laughs> ดูดิแต่ละคน
เอา copper ไป
เอา new talent
กู ใช้หมัดซอยไม้อะตอนีนั้นอะ
เด๋ยวเมื่อกี้มันขึ้นเหมือนปลดล็อกอะไรอะ new talent available เลย
มันมีพวก
อ๋อนี่ไงมัน
มันมีเรื่อง
อ๋อ
กด Tab ขึ้น
ระบบ
ability
มาไว้เชียนไปกดดาวเห็นไหม
กดอะไร up skill อะ
กด Tab แล้วไม่ skill มึงต้อง up อันบนก่อนให้เต็ม5เว้ย
อ๋อ
แล้วมึงค่อยไล่ลง
แล้วไม่ point เดียวขอบคุณมาก
ประมาณ5เวลได้1 point อ่ะ
ไอ้เหี้ยอย่างนี้เมื่อไหร่จะ ได้ skill เท่ๆ
เฮ้ย แป๊บเดียว
จริงเหรอ
<laughs> ไม่นาน
ไป เป้าหมายตอนนี้เราต้องการอะไร
บอกทีไม้ copper ไม้ copper ไม้ copper
ตอนนี้ต้องการไม้ก่อนอ่ะไม้ไม่มีไปแล้วอ่ะ
ไม้ใช่ไหม แบลไม่มีไม้ เฮ้ยอะไรอ่ะ